สวัสดีทุกคนนะครับ นี่ก็พามาเข้าหมายนะครับ หมายเป็นคลอง เรียก ห้วยทับทันนะครับ แต่ไม่ใช่สายหลักนะครับผม จากที่วันก่อนนะครับ ผมมาสำรวจหมายแล้วไม่ได้เอาผามานะครับผม แล้ว มาเจอ ชะโดนะครับไซส์ประมาณสักสี่โลห้าโลนี่นะมั้ง วันนี้ก็เลยเอาผามานะครับ มาดูว่าจะเจอตัวไหม ถ้าเจอตัวก็ได้ยิงนะครับ ถ้าไม่เจอก็ คงจะไม่ได้ยิง ครับผมไปเดี๋ยวไปลุ้นด้วยกันครับผม ว่าจะเจอตัวไหมนี้ครับตอนนี้ก็ กำลังเดินเข้าหมายครับผม ตอนนี้ทุ่งนาก็แห้งแล้งนะครับ ก็ ฝั่งนี้มี ควายนะที่ชาวบ้านมาผูกไว้นะครับ หมายแล้วอยู่ข้างหน้าครับ อยู่นี่ ก็จะเดินตั้งแต่ฝั่งนี้ครับ ขึ้นไปข้างบนฝั่งนู้นนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะเจอตัวไหมวันนี้ จากที่เราไม่ได้เอาผามานะครับ เราเจอ แต่พอเอาผามาเราจะเจอไหม มาลุ้นกันอีกทีหนึ่ง โอเคครับก็ถึงหมายแล้ว จะโดนป๊อกกันทุกคน ไม่โดนเหรอ โอ้โดนครับโดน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  ประมาณสักแปดเก้าขีดนะครับ นี่ครับผม แต่ผมว่าไม่โดนด้วยซ้ำนะครับนี่ เขาวิ่งสวนนะครับ ประมาณแปดเก้าขีดได้อยู่ครับ เดี๋ยวเราป๊อกตัวนี้ โอ้โหดู เกือบไม่โดนนะนี่ ลงใต้ท้องเยอะจัดเลย ครับผมหนึ่งแต้มครับผม นี่ผมลืมมองกระสอบมานะครับ ครับผมนับหนึ่งแต้มนะครับผม นะครับ เดี๋ยวขึ้นยางแล้วไปกันต่อครับผม